กิจกรรมอะไรที่ที่ที่เราทำตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้นะครับ ทุกท่านก็ให้ให้ให้ความเมตตากับพวกเรา ไม่ถือโทษไม่ถือโกรธพวกเรา เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะครับ ความรักความเมตตาของท่านได้เผื่อแผ่มายังพวกเราทุกคนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่พวกเราได้ร่วมทริปกันในวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นบทเรียนที่สำคัญว่าต้นแบบที่สำคัญของของพี่ๆนะครับ ทั้งสี่ท่านห้าท่าน รวมทั้งบัสที่สองอีกอ่าอีกอีกสองท่านนั้น ก็คงจะเป็นบทเรียนนะครับ ทั้งที่ดีและก็ไม่ดี แล้วเราพวกเราก็จะจดจำสิ่งดีๆ เหล่านี้ไว้จนตลอดไปนะครับ แล้วก็เราจะเอาตัวอย่างต้นแบบของพี่ๆนะครับ เป็นต้นแบบในการพัฒนาตนเองแล้วก็พัฒนาการศึกษาต่อไปนะครับ เพราะในนามของสมาคมผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เมตตาและก็ร่วมทริปนะครับในในวันนี้ด้วยดีนะครับ ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของท่านนายกนะครับ กล่าวขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สามสี่ท่าน ก็ทริปนี้เป็นทริปที่ทริปสุดท้ายของของผู้อาวุโสที่เกษียณแล้วแหละนะ คิดว่าปีหน้าก็คงไม่ชวนหรอก <laughs> แต่ถ้าหากเอ่ยปากชวนก็จะมานะครับ โชคดีมากที่อยู่บนทริปนี้ทุกคนเรียบร้อยนะครับ พวกเราถูกแซวตั้งแต่เดินทาง เดินทางมาแล้วล่ะว่าเป็นทัวร์ธรรมะ ฝ่ายฝ่ายธรรมะนะครับ หลังจากที่พวกเราดูฟุตบอลจบพวกเราก็หลับพักผ่อนกัน ถ้าเป็นทัวร์ที่น่ารักมาก เป็นทริปที่น่ารักมากขากลับพวกเราก็ร้องรำทำเพลงกันนะครับ บนเส้นทางตั้งแต่ไปจนกลับก็เป็น บรรยากาศที่สนุกสนานเป็นกันเองเป็นพี่เป็นน้องนะครับ ผู้เกษียณเอง ก็วิววิวอยู่เหมือนกัน นะด้วยภารกิจหน้าที่เหลืออีกสองเดือนเศษนี่ก็ คิดว่า พวกเราไม่มีไม่มีลดละหรอกนะ ด้วยภารกิจสำคัญยังเหลืออยู่เยอะ อย่างของปลือใหญ่เนี่ยก็ยังมีประเมินภายนอกรอบห้า รู้ไม่รู้จะมาประเมินเพื่ออะไร <laughs> โรงเรียนกุขันก็ประเมินด้วยนะ <laughs> กุขันด้วยนะนะครับเมินภายนอกรอบห้า จะมาต้นเดือนหน้านะครับของปลือใหญ่ นอกนั้นก็จะมีประเมินสารพัดประเมินนะครับ ไอ้เราก็เตรียมตัวจะเกษียณก็เตรียมตัวได้ไม่เต็มร้อย มัวแต่เตรียมตัวประเมินนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่ละทิ้งไม่ได้นะครับ เอ่อขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่มีความปรารถนาดี นะครับในการจัดงานนี้ขึ้นมาสนุกครับสนุกทำให้ถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยบ้างเมื่อยล้าบ้างแต่ก็สนุกนะครับ อิ่มอร่อยทุกมื้อนะครับอิ่มอร่อยทุกมื้อ ร้องเพลงเพราะทุกคนนะครับร้องเพลงเพราะทุกคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณ สำหรับบัตรหนึ่งที่เรียบร้อยดีมากนะครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทางน้องๆนะครับ ตลอดจนทางพนักงานขับรถนะครับ ที่ได้ถือว่าดูแลทางคณะของสมาคมของพวกเราบัสหนึ่งเป็นอย่างดีนะครับผมขออนุญาตขอขอเรียนเชิญท่านผู้เกษียณเนาะท่านผู้เกษียณท่านท่านผอเอกภักดิ์ครับ <laughs> ท่านท่านผอกิติพงศ์เนาะครับครับขออนุญาตนะครับได้มอบน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับน้องๆครับที่ดูแลพวกเราครับผม ครับขออนุญาตครับ
และเป็นวัยรุ่นเท่านั้นที่จะเดินทางถึงเกาะช้าง เพราะฉะนั้นทีมงานของเราวันนี้ค่ะมีแต่วัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นค่ะ เพราะว่า รุ่นนี้กำลังกำลังมันเนี่ยค่ะนะคะเป็นรุ่นเป็นรุ่นเก่าอันนี้ค่ะเรียกว่าเป็นรุ่นเก่าดูจากเพลงที่ร้องก็คือเป็นเพลงรุ่นเก่าแน่ๆนะคะเป็นเพลงรุ่นเก่าเลยแต่เพราะนะคะเพราะทุกเพลง เพราะว่าการเดินทางไปเกาะช้าง มันต้องใช้ความแข็งแรงในร่างกายแล้วก็ อะไรมากๆ เพราะว่าขึ้นรถลงเรือขึ้นเขาลงเขานะคะ หลายๆอย่างนะคะตกบกพร่องหรือสิ่งใดที่พูด เข้าไปแล้ว เคืองใจนิดหน่อยหรือเคืองใจโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ขออนุญาตกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ประสงค์คืออยากได้รอยยิ้มนะคะของคณะผู้เดินทาง เพราะว่าการเดินทางถ้าได้รอยยิ้มของคณะที่ส่งมาก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการทำงานบริการแล้วนะคะ ส่วนมาลัยกรหรือมาลัยน้ำใจจากทางคณะที่มอบให้จริงๆแล้วในการทำงานของเราถ้า การเดินทางมีความสุขมีรอยยิ้มนั่นก็คือประสบผลสำเร็จแล้ว เราไม่ได้หวังแต่เราก็อยากได้ คือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นหนูก็ขออนุญาตยกทุกสิ่งที่หนูบูชาและเคารพมาตั้งแต่เด็กเป็นสิ่งที่อำนวยอวยพรคณะท่านนะคะ หากท่านต้องได้เดินทางโดยรถนะคะ ก็ขอให้แม่ธรณีคุ้มครองตลอดทริปการเดินทางจนถึงที่โดยปลอดภัย แต่ถ้าต้องขึ้นเรือลงน้ำขอให้องค์พญานาคนะคะ ดูแลคุ้มครองปกปักรักษาจนถึงฝั่งเช่นกัน แต่ถ้าหากท่านต้องทำภารกิจโดยรวมต้องขึ้นเครื่องก็ขอให้องค์เทวดา ปกปักรักษาเหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้พรขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ให้คณะท่านสุขภาพแข็งแรง เพราะว่าหนูเชื่อว่าถ้าสุขภาพแข็งแรงแล้ว ทุกอย่างจะมาเองสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ